ไปเลยกันค่ะ
ไปเลยกับค่ะ
ไปกันเลย
ไม่ไม่เห็นไปเลยไม่เห็นไป
เอ้า
อ้าวยังอยู่ที่เดิมไม่เห็นไปเลยอ่ะเอาให้มันไปดิ
ยังอยู่ที่เดิมเลย ไปอีกทีขอลองอีกทีขอลองอีกทีบูม
สวัสดีค่ะเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปกดเงินสดก่อน เกี่ยวหัวกู มึงก็วะ
ค่ะกูเอง
กูนึกว่าคือรถผิด
กูก็ช็อกอยู่ว่าอีนี่มาถึงก็กรี๊ดบนรถกูเลยใครวะ
ไม่ใช่แบมปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไปไหนวันเนี้ยสวัสดีไปไหนอ่ะ
สวัสดี ว่าจะไปบางกระเจ้ามึงอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอไปด้วยได้ปะ
ได้ดิมึงจะไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ว่างอ่ะไม่มีอะไรทำออกมาซื้อหมูปิ้ง
งานฝากสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เฮีย
เฮีย
ที่นี่ไง
ที่นี่ไง วันนี้นะครับเราจะไปกันที่ปอดของกรุงเทพมหานครนะครับนั่นก็คือบางกระเจ้า วันนี้นะครับกิจกรรมหลักๆที่เราจะไปทำกันนะครับก็คือการปั่นจักรยานสีแดงนะครับล่องเรือหารัก
ล่องเรือหารัก
แล้วก็ไปเที่ยวที่ตลาดบางน้ำผึ้งกันนะครับวันนี้กิจกรรมจะเป็นยังไงรอดูกันนะครับ
ตอนนี้ก็
กูเคยมาแล้วนี่
ระวังไปเฉี่ยวล้อรถเขานะ
อีเนี่ยออกมาเยอะเกิน
โอ้ยได้ได้ได้
ได้ แซ่บปะแซ่บปะ
ด่า
ดีนะไม่ด่าตอนไอ้นั่นอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราล่องเรือกันอยู่ที่คุ้งบางกระเจ้านะครับคลองแพนะครับตำบลบางกอบัวครับ ที่ผ่านมานะครับก็คือจะเป็นอุโมงค์จาก
เข้าไปใส่ด้วย
แนะนำนะคะทุกคน
ด
มาบางกระเจ้าให้มาล่องเรือด้วยจะได้
ี เรามาตอนเช้าอะดีมากยังบรรยากาศดียังไม่ร้อน
เดี๋ยวลุงเหฟังนิดไหมจะได้จะได้
เอาเลยครับลูก
คลองแพ ชา แลชมฝั่งชา มีพอพัง อย่างสมบูรณ์ห้าให้ สายน้ำอย่างเพิ่มพูน มีพระคุณ พี่น้องเรา เฮ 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 ก็คือเอาเนื้อร้องถวายทองมาใส่ตรงนี้หมด
อ๋อสุดยอดค่ะ
ดีมากเลยคุณลุง
นี่คุณลุง
แล้วก็เมื่อกี้ที่เจอน่ะส่วนมากจะเป็นปลาชะโดที่เห็นเมื่อกี้หมด
อ๋อ
อ๋อ เมื่อกี้ปลาชะโดใช่ไหม
ในคลองปลาชะโดเยอะ
เฮ้ยตัวใหญ่อะดิใช่ไหม
ใช่ตัวเขาจะลายแดงๆ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาถึงที่จุดแวะพักจุดแรกนะครับ ที่เราจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ที่เราจะเห็นสองฝั่งน้ำเจ้าพระยานะครับ ระหว่างฝั่งบางกระเจ้า แล้วก็ฝั่งกรุงเทพมหานครครับ
ไปกันหา
ไปฮะ
เราไปดูเพื่อนกันนะคะ เพื่อนกำลังเก็บภาพกันอยู่ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนต้องเก็บภาพนะคะ
อีกรูปนึงอีกรูปนึงคุณ
โอ้โห
เฮ้ยแต่ภาพสวยติดมือกูอะ
โอ้โห ดูดิ ใส่ต่างหูด้วยนะคะ ใส่ฝ่อมา
แม่น้ำสวยมาก
ก
ใส่ต่างหูแล้วก็ผิดเลย
ก็ชอบกูชอบ
เออถ่ายหน่อย
ไม่เอาเลย
ไม่
ก็เป็น
ได้เยอะ
ไปนะคะ
ถอยหลังดู
Phuripurify
ถอยหลังเอามุมใหม่ไหมลูก
เอาแสงตรงลงตรงนู้นนะคะคุณลุง
ให้มันเลยจากล้มใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ค่ะ ให้แสงมาลงตรงนู้น
เหรอวะ
นู่นนะข้างหน้า แสงมาลง
ที่มันรอดมาข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห แต่งตัวนึกว่าไปสมัครงาน
หนึ่งสองสาม นึกว่าไปสัมภาษณ์งาน
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่อะไรนะ
สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ที่เขาปั่นจักรยานกัน
ใช่ค่ะ นี่เราก็เอารถเข้ามาจอดนะคะแล้ว
กินสีแดง
เราเขาจะมีคุณลุงเดินเข้ามาถามค่ะว่าเอาจักรยานหรือเปล่าเขาจะปั่นออกมาให้เลยคันละสี่สิบบาท
เอ้ยเธอฉันขี้แตกอ่ะ
บัวสีอะไร
เป็นเมนมันเป็นเมน
ไม่ได้เป็นเมนเคยบอกเขาแล้วว่าเป็นเมน
บัวสีอะไร
เอาสีส้มค่ะ
กินไอติมก่อน
หันหน้ามาจะนินทาลุง
อ้าวอีนี่เดินถือกล้อง
ลุงบอกว่าไงบ้าง
ลุงบอกว่าเย็น
ถ้ามาถึงนะ จะเย็นจนไม่อยากจะกลับเลยแหละ
เสียงเหนื่อย
อืมแล้วแล้วหนูว่าขึ้นไปหอดูนกนะจะเห็นยอดไม้ทั้งหมดเลย
ใช่
ดู ยอดไม้เกินหอดูนกมาแล้ว
ยอดไม้สูงหอดูนกแล้วค่ะลุง
ลุงอาจจะมาตอนที่
เอาไหมบูม เอาไหม
นอนอย่างนี้แล้วมึง
เออแล้วนอนนอนแบบ
เหมือนเหมือนคนตกตึกอ่ะ
<laughs> เออทำท่าคนตกตึกไหมเอาไหม
เออเอาไหม แล้วใครจะถ่ายให้ยังไง
ใครจะถ่ายอ่ะ
ก็เรา ก็มึง มึงนอนแล้วกูถ่าย
แต่มึงแต่มันต้องลงไปนอนมันจะเปลือเทอะอ่ะ
เออมันเปลอะอะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเมนเหมือนแบม
ไม่ได้เป็นเมนแบบไปนั่งทำอะไรมาไม่รู้
ไม่แบบไม่ได้เป็นเมนแบบมันขี้
แบมขี้ก็ได้ เออ แบมขี้
ไม่ไม่ชอบเมนใช่ปะ
ไม่ใช่
ชอบขี้
เออ เป็นเมนแล้วมันดูไม่ดี เอาใหม่กิ้งกิ้งใหม่
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวตั้งใดกัน
เฮาก็ไปด้วยกัน
ตึงวันแสนมวนใจ
พอพบหูจะสาวชาวกรุง
หูจะสาวชาวกรุง
มาเต่าใด
อายก็ไปเอาอกเอาใจ
ไอก็ไปเอาอกเอาใจ
แต่เขา
กับเขา
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาตั้งใดกันเฮาก็ไปด้วยกันถึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจากสาวชาวกรุงบาเต้าใดอายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา
โอ๊ย ดูทางสิคะทุกคน โอ๊ยสั่นสั่นสั่นให้แบบดูดู โอ๊ย โอ๊ย ทาง โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ทางขรุขระมากอ้า เกลียดการที่ต้องส่ายส่ายจักรยานให้แบบดูเหมือนทุรกันดารอะ รองเท้าปุ่นค่ะ
กลัวเลยอ่ะ
เอา เอาเร็ว
เออรองเท้า
มึงดูรองเท้ากู โอ้โห
โอ้ยดีนะไม่กระเด็นใส่เสื้อมึง ยังไงจ๊ะ จากเมื่อกี้
โอ้โห คักมากค่ะ กลิ่นโคลนสาบควาย ธรรมชาติสุดๆ เข้าถุงเท้าด้วย
เข้าถุงดาว ไม่โดนเสื้อใช่ไหมบูม
เลอะยันเข่าอ่ะของอีบูมอ่ะ
อืม โอ้ยอยู่อืม
ใครที่แบบว่าแพ้ยุงนะคะ ก็พก เอ่อสเปรย์ฉีด
อุ้ย ดูดิ
โอ้
เยอะมากนึกว่าเป็น
นี่
ไปเถอะเราต้องรีบเช็ดแล้วยิบไป
สองฝากฝั่ง แม่น้ำเจ้าพระยา เลือกสวนพืชสวนไร่นา พืชผลอุดมมากมาย อุตสาหกรรมทำเกลือกะปิน้ำปลาขนมจากเป็นสินค้า <laughs> โอ้ยพวก นี่ก็อยู่ที่ร้านยอดไม้ค่ะ บรรยากาศ ยอดไม้ ยอดไม้ เดินมาจากตลาด เอ้ย วัดบางน้ำผึ้งนอก หกร้อยห้าสิบเมตร
Bird comes well
แต่มันก็แดดร้อนด้วยนะคะ มันเลยทำให้เราเหนื่อย
จิตหัวเลยอ่ะ
ตัดผม แต่มันก็ก็แดดร้อนนั่นแหละค่ะมันก็ทำให้เรา คุณดูตัดพอเนาะ เอาเป็นว่าร้านต่อไปเราจะไปทานของหวานที่ไหนกันต่อติดตามจ้า
วัดบางน้ำผึ้ง
ไปเลยเหรอ
อืม
ไปเลยกันค่ะ
ไปเลยกับค่ะ
ไปกันเลย
ไม่ไม่เห็นไปเลยไม่เห็นไป อ้าวยังอยู่ที่เดิมไม่เห็นไปเลยอ่ะเอาให้มันไปดิ
ยังอยู่ที่เดิมเลย ไปอีกทีขอลองอีกทีขอลองอีกทีบูม
น้องบูมเช็คอิน ไปแล้วไปบางน้ำผึ้งกันค่ะ ขอดูหน่อยฮะซื้ออะไรมา
ไข่ปลาหมึกค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
จริงหรือเปล่า
จริง ซื้อประจำเลยร้านเนี้ย
อืมพี่เขาชื่ออะไรข้างนั้นอะ
ไม่ไม่รู้
เอ้าไหนว่าซื้อประจำขอบคุณค่ะ
เป็นไงมั่ง พอแล้วเหรอ
ร้อนๆเลยอ่ะ อร่อย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอกินมั่ง ปอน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 
ใส่อะไรเยอะแยะ
สายบุญก็อย่างเงี้ยแหละครับ คนบาปไม่เข้าใจหรอก
โอเค
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปวันนี้ของเรานะครับ ที่เรามาเที่ยวที่บางกระเจ้านะครับ โดยที่แรกที่เราไปก็คือเอ่อบ้านกลางสวนล่องเรือหารักที่
ใช่
คลองแพนะครับ และที่ที่สองก็คือ
สวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์
ที่เราไปปั่นจักรยานและที่สามก็คืออะไรครับบูม
กินข้าว
ที่
ที่
ครัว
ครัวรุงอู
เออ
ใช่
ต่อมาเราก็ไปไหว้พระกันเนาะที
ใช่เอ่อเทวาลัย
่ มหาเทวาลัยพระพิฆเนศปาง
มหาราชา
มหาราชา
แนะนำนะคะที่นี่
อืม หลังจากเสร็จที่เทวาลัยพระพิฆเนศเนี่ย เราก็ไปต่อกันที่
คาเฟ่
คาเฟ่ยอดไม้คาเฟ่
ใช่ค่ะ
ที่บูมไปเช็คอิน
ใช่เรียบร้อยถือว่ามาถึง
ใช่ และที่สุดท้ายก็คือตลาดบางน้ำผึ้งนะครับ ยังไง one day trip ของเราอะครับ ใครจะมาตามก็มาได้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลย หรือว่าทาง inbox ทางเพจ Here ที่นี่ไงก็ได้นะครับ
โอ้โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้
แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมอย่าลืมกด
เออ
เก่งเก่งเก่ง
อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าพวกเราอัพคลิปกันเมื่อไหร่ค่ะ
อ่า บ๊ายบาย
บาย